สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดทำขนมแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะคะ เราซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เออ อันไหนอะอยู่ไหน เนี่ยค่ะ นี่นะคะ สีเขียวๆทำไม เดี๋ยวขอโฟกัสค่ะ มันไม่เห็น ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ข้างในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็น อันนี้เป็นแป้งโดนะคะ เป็นสีแดง แต่ว่าเราใช้หมดแล้วแหละ แป้งโดสีขาว แป้งโดสีเหลืองนะคะ แป้งโดก็ อุ้ย ขอโทษค่ะ ก็จะเป็นพิมพ์ พิมพ์มีพิมพ์ไหมนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ โอ้ย ขอโทษค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดพิมพ์ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก็เป็นพิมพ์เขานะ ก็จะเป็นพิมพ์รถยนต์นะคะ แล้วก็พิมพ์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็เป็น พิมพ์ปลานะคะ ค่ะชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์แฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะเป็นพิมพ์อะไร อันนี้เป็นมะเขือเทศ อันนี้เป็นผักนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อ โอ้ไม่ใช่ อันนี้เป็นมะเขือเทศ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งของแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ค่ะเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวก ไก่ทอดประมาณเนี้ย นี่นะไก่ทอดนะคะ นี่นะคะ นี่คู่ของเขา นี่เวลาอันนั้นก็มาประกบกันก็จะตกมา แล้วก็จะเป็น เฟรนช์ฟรายแล้วก็ฮอทดอกไส้กรอกประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นที่ใส่เฟรนช์ฟรายนะคะ กล่องใส่เฟรนช์ฟรายที่เราจะแบบว่าพิมพ์นี้ ทำเฟรนช์ฟรายแล้วก็ ใส่ในกล่องนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปค่ะชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแก้วน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเปิดข้างในให้ดูนะคะ อืม เปิดเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตไปเปิดก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่ฝานะคะ เวลาเราจะทำน้ำเนาะ เราก็จะเอาพวกแป้งโดยัดลงไป แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบ <laughs> คือว่า ก็แบบว่าไม่มีหลอด หลอดเล็กๆ โอ้ ก็มีอยู่นะ แต่เราไม่ใช้ เราใช้ไม้จิ้มฟัน เวลาเล่น แต่แล้วแต่คนจะใช้นะคะ เวลาจะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นมีดค่ะ นี่นะคะ เอาไว้หั่นสิ่งของค่ะ ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย